สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ TEAM GAMER TV ในเกม Minecraft นะครับ ในเอาชีวิตรอด ตอนนี้เราเล่นนอกรอบแล้วครับ เราก็สร้างบ้านเป็นอย่างนี้แล้ว จากคลิปที่แล้วนะครับ บ้านต้นไม้เราปรับเปลี่ยนนะครับอ่ะฝนตกเอ้าเฮ้ยอย่าตีอย่าตีนะครับ แล้วก็ใส่หมดไปหมดปีกนะครับ อืม
บินไม่ได้ไอ้เหี้ย
บินบินไม่ได้แค่ตกแต่งให้เท่เฉยๆเอามาหาอะไรก็ไม่รู้
ปัดปัดปัดเป่าปัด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 เป่า
เราจะมาสร้างสระน้ำกันต่อเลย เล่นนอกรอบมา บ้านนั่งอือหือเลื่อนหรูอลังการงานสร้าง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คืออะไร คลิปนี้เสียงเบาไป เพราะเหนื่อย เหนื่อยโคตร
อากาศมันร้อน อากาศร้อนปัดปัดปัดแผ่วปัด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 แผ่ว
นะท่านผู้ชม ใครไลน์มาอีกเนี่ยไลน์มีคนไลน์โคตรเยอะเลยบาสกะ
ขึ้นไปดิ
ไปแล้วไปแล้วอีกแล้วเพื่อนในเพื่อนในไลน์มาคุยกัน
เดี๋ยวไปเอาปิดเสียงไลน์เดี๋ยวขออนุญาตปิดเสียงไลน์
เดี๋ยว โอ้เกือบตกบอกดีบอกอะไร
ขออนุญาตไปปิดการแจ้งเตือนเด้อโหยเหี้ยปักมึงนี่จะไลน์มา
เออ โอเคครับเราไปปิดการแจ้งเตือนไลน์เรียบร้อยแล้ว สร้างต่อ สร้างหือคือสร้างไปก่อน ไปแล้วคุดชึบอืมเราเล่นนอกรอบนะ
ทำไมกูเข้าไปไม่ได้
ฮะเราวันนี้เราก็มาอยู่กับ เอช บี ดี ที วี
รายการที่คนหน้าตาไม่ดีไม่ใช่แล้วนี่มันของสกิททีวี
โอ้ย นี่ครับท่านผู้ชม บ่อน้ำเรา นะครับ
ลาลา
นั่นไงมันอยู่นู่น
ลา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 
<coughs> โทษดี
อืม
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 โอ้โห
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
ผมจะบอกนะครับท่านผู้ชม
ไอ้ครับผิด
ผมไปเล่นมาแล้วผมไปเจอไดมอนด์นะครับนอกรอบ เจอทำไมง่ายจัง เจอตั้งสามก้อนเนี่ย
ทีมมึงทำให้กูไม่มาไม่มีสมาธิแล้วกูครับผิดเลย
ท่านผู้ชมเราก็จะ
ทีมเกมเมอร์ทีวยของที
อืม นะครับ ให้คุณวันพูดทางคลิปเลยไหม
อะไรกูไม่พูดกูต้องมีสมาธิ
โอ้ย กูเหนื่อย
เหนื่อยก็ต้องพูด
โอ้ย
เหนื่อยแล้วเราไม่พูดเราต้อง
เออ
ถ้าเราเงียบไปก็ต้องขอโทษเราต้องมีสมาธิในการทำนะครับ
นะท่านผู้ชมของเงียบไปสักพักนะครับ
พัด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 ปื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 ด เฮ้ยทางเข้ามันอยู่ไหนวะเนี่ย แค่อยากเป็นคนที่ถูกรัก ได้ละ มึงเงียบเกินไปแล้วไอทีมเอ้ย มึงเล่นแบบนี้มึงอย่าแค้นเลยดีกว่า
<coughs>
บิน
อ่ากลับมาอีกแล้วนะครับ โอ้โห <coughs> เสียงหายนะ เสียงหาย
โอ้ย
อ้าว ขวาง
อันเหล็กอยู่ไหนเดี๋ยวกูจะไปครับอันนี้ให้
ครับอะไรครับ
ที่ตักน้ำ
ไม่ต้องครับมาแล้ว
อยู่ไหนเอามาเดี๋ยวกูไปตักให้
อยู่ในหีบ อยู่ใน เอ๊ะ เดี๋ยว
อยู่ในหีบไหน
อยู่ในตัว อยู่ในตัวผม อยู่ในตัวผม
เอามา โยนมา
ได้แล้ว อืม ไปตักน้ำมาซะ ลูกเบ๊
เบ้หาได้เลย เปิดเพลงน้ำหอยอะไรปัก
อืม ตักน้ำมาตักน้ำมา
ฉัน ไม่เข้าใจ
เงียบเงียบ ตอนนี้เหนื่อย นี่ครับเตาผิงของเรา
ลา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  ลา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 
โอ้ย
ลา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 
มาครับเอาชีวิตรอด อี พี ที่สาม ลงไปเรื่อยๆแล้วท่านผู้ชม ลึกลงไปในใต้ดิน นี่ครับ ที่ที่ผมเจอไดมอนด์
เปิดเพลงเลยเน็ตบัก ปิดปิดคาน
นะครับ
ต้องขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะครับ รายการนี้มีเนื้อหาหยาบคาย ไม่เอ้ย กูกังกี่ไก่โกโก้กังกังกังกันโกดโกดเอ้ย หยุดสองวันเหมือนหยุดสองชั่วโมง
ท่านผู้ชมครับ คลิปนี้เงียบหน่อย เงียบมากเลยแหละ
ได้แล้วบ่อน้ำ
ให้น้ำมันเท่ากันด้วย
โอ้โหกูต้องมีกี่รอบเนี่ย
อ้าว สุดขอบโลก ท่านผู้ชมเอ้ยโอ้ เจอ redstone เฉย เฮ้ย นะครับเจอ redstone แค่ก้อนเดียว อย่าเลยฮะ เอาทางขึ้นเอา ทางขึ้นอยู่ไหน ทางขึ้นอยู่ไหน งง มีปะ เอาเฮ้ย อ๋อเนี่ย
อย่าเล่นแบบเป็นบ้าเดย์ไลท์อ่ะ
นะครับท่านผู้ชม แปดนาทีหายไป คลิปนี้เงียบๆหน่อยครับแค่มาสร้างบ่อน้ำเฉยๆ แล้วก็มาเจอได้ อืม โอ้ย อาหารใกล้หมดแล้วเพิ่งสังเกต เอาแล้วขออาหารหน่อย
สวัสดีครับกับผมชื่อเอ็กคอ
อืม ขออาหารหน่อย
อยู่ในหีบอาหารนะ นอนนอนนอน
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งนอน เดี๋ยวครับคุณบอล หิว
เฮ้ย
<laughs> นอนเตียงแยกแล้วท่านผู้ชม
เราจะมาสร้างสนามกัน
ทำสนามต่อทำสนามต่อ คลิปนี้มาทำบ่อน้ำนะครับ นะครับท่านผู้ชม ไม่ได้แค้นมานานเลย
ช่อง เอฟ บี ดี ขอโทษถ้าไม่ทำ part ใหม่นะครับ
อืม
คือหอยหลอด
แบตตอนนี้เหลือแปดเปอร์เซ็นต์นะครับ เดี๋ยวสร้างให้ด่วน
เสร็จละ L L
ยังไม่ได้เติมน้ำเลย
L
คุณมาละคุณเอาถังน้ำมาครับ เอามาก่อน
มันตกไม่ได้หรอกมันต้องน้ำเรียบ
นี่ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะมีเคล็ดลับวิชา ดูดออกก่อนนะ อ้าวเฮ้ย โอ้ คุณมอนครับ คุณไปตักน้ำมา
ไอ้ชีปลายมันไกล
อ่า คุณมอนครับไปตักน้ำมา
เอ้ยหลัง
หลังตัวอะไรหลัง
เขียว
โอ้กูตก
อือเลย
โอ้โห ค่ายเขียวเดี๋ยวนี้เลย
จีรอ
เดี๋ยวก่อนที่บ้านเราจะระเบิด
มานี่มานี่มานี่
นั่นนะครับ ผู้ผู้กล้าหาญ
ตามมาตามมา
ของเรา
ตามมาตามมาตามมาดูไว้นะ ดูไว้ก่อน
ดูไว้อยู่นู่นอะ
หยุดหยุดหยุดอ่ะแน่แน่แน่อายุหยุดแน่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 เฮ้ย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 โอ้
ตุ้ม <laughs> ขำ
ขำเหมือนคนตายแล้วขำเลย
โดน creeper ระเบิดต่อหน้าต่อตา
กูไม่เคยฆ่าได้เลย creeper โอ้
ตักน้ำมาแล้ว
เฮ้ยมึงอินกับเพลงมากกว่าไว้ปัก
นี่ครับ ป้ายอ่านว่า เอช พี ดี ที วี and Team Gamer ที วี
เนี่ยล่ะ
นะครับ
ปวดขี้ โอเคก็ต้อง
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ขี้อยู่ไหนอะ กำลังจะปิดแหละ เดี๋ยว
นะครับท่านผู้ชม นี่น้ำนิ่มแล้วเอ้ยยังไม่ว่า นี่น้ำนิ่งแล้ว
เออ
ตักมาแค่สองถังก็ได้แล้ว มาเราก็จะมาตกปลาดรอปของเลย
ปลาตัวสุดท้ายแล้วเราจะปิดคลิปกันละอ่ะอ่ะ
นะครับตกปลา ปลาจงมาเอ๋ยปลาจงมา อืม ปลาจงมาเอ้ยไม่เอาปลาดีกว่าเฮ้ยมาแล้ว โอ้ยลืม นี่ครับท่านผู้ชมเราอาจจะได้ของดีเอนชาร์ก็ได้ ปลาปักเป้าครับท่านผู้ชม
เอากูกินเอง
ไม่ต้องครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
กดกันเยอะๆนะเว้ยกดคลิป กด
เออ
channel กูด้วย เอ บี ดี ที วี อย่าลืม
นะครับท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ไปแล้วนะครับบ๊ายบาย มีปีกด้วย